วิดีโอนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องทำไมตู้คอนโทรลถึงขึ้นข้อความบนหน้าจอว่า No สลับกับ AC ข้อความนี้หมายถึงกล่องควบคุมไม่ได้รับการจ่ายไฟเข้าเครื่อง หรือไม่มีไฟ AC เข้านั่นเอง แต่ตัวเครื่องมีไฟเลี้ยงอยู่จากแบตสำรองขนาดเล็ก อย่างแรก เราตรวจสอบปลั๊กไฟที่จ่ายเข้ากล่อง โดยวิธีง่ายๆนำโคมไฟหรือวิทยุมาเสียบกับปลั๊กดูว่าไฟเข้าไหม แต่ถ้าบางกล่องควบคุมอยู่นอกบ้าน แสดงว่ากล่องนั้นอาจจะได้รับไฟจากสายไฟ ส่วนถ้าลองเช็คปลั๊กไฟแล้วยังไม่มีไฟจ่ายเข้ามา อาจจะลองเช็คจากกล่องจ่ายไฟเข้าปลั๊ก หรืออาจจะลองเช็คจากเบรกเกอร์ดูอีกทีก็ได้ หลังจากกล่องได้รับไฟแล้ว ให้ทำการถอดแบตเตอรี่สำรองออก หลังจากถอดแบตเตอรี่สำรองแล้ว ถ้าหน้าจอยังไม่ติดอาจเกิดจากหม้อแปลงเสีย ถ้าหากมีเครื่องวัดกระแสไฟอาจนำมาตรวจสอบได้ โดยไฟจะอยู่ที่ 24-28 โวลต์ AC บน 2 ช่องของ AC หรือช่องสายไฟสีเหลืองในวิดีโอ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ www.kse1993.com/hunter หรือ Facebook Hunter Thailand แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ